อะไรนะ วันนี้ผมก็จะมาเกี้ยวรูบิกกันมา
หนึ่งร้อยหนึ่งคนมะ หรือว่าจะเป็น หนึ่งร้อยสิบไม่รู้อะแกว่านะ
ทำมั่วเรียบร้อย
หนึ่งหนึ่ง
ไม่มีอะไรมาเริ่มเสียงติดถ้า
หนึ่งหนึ่งเนี่ย
หนึ่งหนึ่งศูนย์เนาะ
เสียงมันเป็นแบบมันมีเสียง
เออ
หนึ่งร้อยสิบนะ
เข้าก็ขออภัยนะมาเริ่มเลย
มันก็หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วเนาะ
ทำหลังแรกทำด้านส
แม่นแต่ว่ามันีเลขห้องน้องทำไมหนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ย
อ่าแดงก่อนแดงนี่แหละวะ
โอเค
อืม
แดงเนี่ย
มันมาคล้องจองกันขนาดนั้นแหละน้องว่าอันนี้มันมาตรงกับเลขรถไง
แดงเริ่มเลยนะ เอ๊ะสุดแล้วนี่
หนึ่งหนึ่งศูนย์นี่นะ
เอาใจไว้
แต่ว่าป้าแกว่านะเพราะว่าน้องมันได้ดูข่าวว่าคนมีกี่คนเขาเห็นกันเมื่อตะวัน
แต่ทีนี้สามหนึ่งนี่เป็นออกถ้ำ
อืม คนออกถ้ำ
แต่ไปนับคนได้
เนี่ยเยอะแหละ
ได้ปะ
หนึ่งร้อยสิบ
อันนี้เปิ้ลเห็นใน
มันยาก
โอ้ยมันติดมากเลยทุกคนอ่ะ
ตาของเปิ้ลไง
มัน
ที่จริงคือ
อืม
มันติดนะ
มันมีคนนับหรอกคนไปกันตั้งพันกว่าคนอ่ะ
คำนวณด้วยสายตาใช่ไหม
แกติดอ่ะ
สูตรดิ
เออ
มันมีสูตรอยู่นะแต่ผม
เพราะว่าแกนั่งสมาธิแล้วแกเห็น
ลืมสูตรแล้วอ่ะ
มีพันปลายเนี่ยแม่พันปลายกี่คนโห
สามหนึ่ง
จะไป
เอ
สามกับงามแล้วเนาะมันเลขมันอยู่ในนี่เนาะ
อะไรสปาย
กูเล่นสีเขียวแล้วกันนะ
คนที่แล้วนี่น้องซื้อตัวสามร้อยนะ
ฮะ
เล่นสีเขียวแล้วกัน
มึงเอาสีเขียว
พี่น้อยใส่อีกตัวสองร้อย
เนี่ยเนี่ย
เขาว่าสามปีสามเดือนสามวันงวดที่แล้วนี่นะที่พม่า
อืม
ของขวัญไม่ทำอ่ะ
สามสามตัวนี่หมดไม่มีเจ้าไหนรับเลย
มันไม่ถูก
แล้วงวดนี้เหรอ
งวดนี้
เออนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
คงมีใครซื้ออ่ะ
ก็ใน ปู่นี่เนาะปู่ชุ่มนี่เนาะอืม
เฮ้ยรูบิกของขวัญติดมากเลยอ่ะน้องผม รูบิกน้องของยาหนึ่งติดนะ
โอ้ ห้าแปดช่วงนั้นอ่ะแม่
อืม
หลังจากวันเกิดเพื่อนเนาะ ครบอายุห้าสิบแปดตอนที่แกอยู่ในถ้ำนะ
อืม
ออกชื่อลูกศิษย์ลูกหามในกันเยอะขนาดห้าแปดใจ
อ่ะทำ
กูทำให้มั่วกว่าเดิมป่ะเนี่ย
ที่นั่นนะ เปิ้นได้กันเยอะขนาดเลยอะ
จริงเหรอ รูบิกรุ่นนี้นะหนืดมากเลยทุกคนแบบมันมีแค่นี้มีแค่นี้อะใช่มันมีแค่นี้จริงมากทุกคน
แต่ว่าแกบอกว่าเออแกก็เท่าละ เดี๋ยวประมาณเดือน
ปีนี้ คนจะได้ก็
ไม่ได้มีเยอะมาก
ก็ครูบาบุญชุ่มก็ประมาณห้าสิบแปด
เออ
ห้าสิบเก้านี่แหละแม่เพราะว่า
ห้าแปดเนาะ
มันประมาณเดือนมกราเนี่ย
เอาห้า
โอเคไหม
มกราวันที่ห้า
แปดตัวเนาะห้าแปดเนาะ
ไม่นะคนมันแบบหนืดมากเลยดูดูดิ
ก็แกเกิดวันที่ห้า
อืมห้าแปดมันไม่จดเลย
หนืดมากเลยติดมากเลยทุกคนดูผมยังไม่น่าซื้อเลยอ่ะ
เปิ้นเกิดวันที่ห้ามกรา
ดูดิ หมุนวนหมุนยากมากเลย
อืม แม่ถึงมัด มัดจะแม่เจ้าเลขเฮาเนี่ย
ติดอ่ะคือผมรู้สึกคือมันติดมาก
หนึ่งหนึ่งศูนย์ใช่ไหมเราจะมีโชค
รูบิกน่าจะติดเลย
หนึ่งหนึ่งศูนย์กับกับสี่อะไรนะ
ติดแบบนี้ก็ไม่ไหว
อันไหน
เลขรถอ่ะ
รู้สึกเหมือนทำมั่วกว่าเดิมเลยวะ
เลขรถคือเจ็ดสามหนึ่งสามเนี่ย
มันไม่ได้ติดอะเหมือนว่าเรา
ไว้
หรือไม่ก็แม่
ทำมั่วเลย
แม่ตัดซื้อสองตัวก็ได้เจ็ดสามกับสามหนึ่งอ่ะ
เคยรู้สึกว่ะเคยรู้สึก
อืม
ถือว่ามันอาจจะออกแค่สองตัวนะ
น้องตัดเอาเนาะ
อืมตัดเอา
อุ้ยเชี่ยยาก
ปู่บุญตุ้มห้าแปด
ห้าแปดสามหนึ่ง
โอเคไหม
สามหนึ่ง
เลขรถเปิ้ลเป็น ห้าหก
โอ้โหหนืดอ่ะโอ้โหผมบอกเลยโคตรหนืดอ่ะโอ้
แปดเจ็ด เลขรถ
รูบิกยังหนืดเลยโอ้
ที่เปิ้ลเป็น เลขรถหอคำเปิ้ลหามออกจากถ้ำมาแล้วแม่
นิ้วจะชาอยู่แล้วทุกคนนิ้วผมจะชา
คนหามออกจากถ้
ห้าเท่าไหร่นะ
เข้าใจไหม โอ้โหนิ้วจะชาเลยทุกคนนะคนนิ้วผมชาแล้วตอนนี้
ำมันเป็นหก เออห้าหกแปดเจ็ด
ห้า หก แปด เออนี่นี่ออกจากออกจากถ้ำมาเนาะ
ออกจากถ้ำมาลูกศิษย์ลูกหา
แล้วมาเป็น
เปิ้นทำเป็นหอคำแบบ
มันไม่อยากซื้อของแท้เนาะ
เพื่อเปิ้นนั่งนั่น
เป็น คือเปิ้นนั่ง
อันนี้มันถูกจะตายรูบิกนะ
เขาไม่อยากเห็นเขา
เพราะว่าทั้งหมดนี้มันคนที่เขาไปหามแกนั้น
อะไรยี่สิบบาท
อืมแต่ของของขวัญมันแพง
สามสิบแปด คน
อ๋อ
ไม่เราไม่ต้องสนนี่นะเราไม่ต้องสนไอ้สี
ลูกเจ้ามั้งสามสิบแปดคนหามนี่มียี่สิบสามคนอ่ะ
เราไม่ต้องสนไอ้คำมันไม่ต้องสนรูปภาพนะเรียงตามสีพอ นะไม่ต้องสนรูปภาพมันเรียงตามสีพอ
วันที่แกออกจากถ้ำนะนะ
อืม
อ่า
ก็ไม่ได้สน
อืม
ตอนนี้แกกลับมาอยู่ที่เมืองคงละ
จ้ะ
แล้วที่จริงก็ต้องหามันจริงๆ
โอ้แม่เคยเห็นเหรอช่วงนั้นดังจะตาย
มันยากจริงนะเนี่ยพูดตรงๆอ่ะยากนะ
แม่แม่โตยกับ
หาของแท้ยากมาก
เฉพาะอ่ะ
ดีอ่ะ
ที่สามคนนั่นนะ
อือ
ที่เปิ้นเข้าไปขอ
ทำต่อไป
น้องได้เลขรถ
ที่เปิดถ้ำ
ทำต่อไปไอเด็กน้อย
เปิดเลขรถที่ครูบาบุญชุ่มเข้ามาวันที่วันสองวันสุดท้ายอ่ะ
นะ ตอนนี้นะครับเราก็ยังทำไม่ได้เลยนะ
เพราะมันทำยากมาก
ที่แกบอกว่าอีกไม่นาน
ถูกต้อง
เพราะ
ถ้ำจะ
คือ
มันเล่นยากยาก
เปิด เปิ้นจะอนุญาตแล้วก็เด็กๆจะออกมาอย่างปลอดภัยเด็กๆยังมีอยู่นะ
ใช่ครับคือพวกผมมีแรงบันดาลใจนะผมเป็นคนเริ่มก่อนเลยนะ
เราได้เลขอัน
นะ
แล้วบาสก็เป็นคนที่สาม
นั้นมั้งหรอ
น้องได้เลขรถที่แกนั่งมาน่ะแปดสามอ่ะ
ของขวัญก็เป็นคนที่สามนะ
น้องอันนี้เป็นเลขรถมันหรอ
โอ้ยแหลกโอ้ย
เลขรถ
มันโอ้ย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 
ของขวัญ
หกแปดเจ็ด
พี่แกะแกะ
ช่องอมรินทร์ทีวียังไปเลยแม่
หลับกันเหรอ
ของขวัญเล่นง่ายว่ะ
ฮะ
แม่ตกข่าวแม่แม่บอกว่า
ของขวัญเล่นง่ายว่ะ
เขาดูนะ
ให้ดูอันนี้เนาะ
เล่นดูดิ
ช่องอมรินทร์ช่องสามแล้วก็ช่อง
เอ้ยมันมันเหมือนเดิมไม่ใช่เหรอวะ
เวิร์กพอยต์มั้งช่องช่องอะไรไม่รู้ที่ที่เขาไปตาม
ไม่เหมือนเดิมกูว่ามันเล่นง่ายว่ะกดอะไร
ห้าหกแปด
เออใช่
หกแปดเจ็ดเนาะ
เด่นง่ายว่ะ ออกมานี่เลยใกล้กัน
เออเนี่ยกูแก้ของมึงได้ละ
เจ็ด
ไหน
ตอนนั้นเขาได้กันทั้งสามตัวสองตัวพ่อแกไปสองครั้งเนาะน้องใน
มากูแก้เล่นง่ายให้มึง โคตรง่าย
ครั้งสุดท้ายเนี่ยแปดสามอ่ะ
เรียงตามสีพอ
ปีนั้นนะ
งอแง
โอ้โห
ง่วงนอนละ
มันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอวะเนี่ย
ไปกลับบ้าน สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
เอาให้โชคหน่อยให้โชคยายๆหน่อย
ให้โชคให้โชคให้โชคยาย
ให้โชคยายหน่อยชี้หน่อย
เป็นกูจะเอาสีนี้หมดเลยวะ
ชี้ชี้ ชี้ตัวไหนลูกชี้ตัวไหน
มึงก็ทำเลย
ของพี่น็อตมี
ชี้
อ๋อ
ของแท้
พี่น็อต
ชี้หก
พี่น็อตใครวะ
โอ้เมาแกมันหายแข็ง
หกแปดเจ็ดจ้ะลูก
ตอนนี้หน้าแดงเหลือสามจุดแล้วนะเอ้ยสี่เอ้ยสามใช่
อ๋อ อันนี้ครูบา อืม
เนี่ย
ยังไม่ได้สิ
แม่ก็
หน้า
ครับ
ลอง
หน้าแดงเหลือสามจุดแล้วอ่ะของ
ลองดูเพราะว่า
เฮ้ยอย่าตบกันดิหน้าแดงเหลือสามจุดแล้วนะ
เขาเพราะว่าปีนี้นี่คนไปเยอะไง
อืม
เหลือสองจุดด้วย
เพิ่งมาหูข่าวจากเฮานี่นะที่เพิ่นออกถ้ำอ่ะ
กูเหลือไม่กี่จุดเองแล้วก็กูก็แก้ม
แม่หูข่าวเฉพาะวันที่
ของขวัญ
สิบสาม
อย่าอย่าบังกล้องพี่อย่าหน่อย
ป่าออกนั่นน่ะแล้ว
ของขวัญยังเล่นของขวัญเคยเล่นไหมน่ะ
เขาซื้อไปแล้วเขา
ที่ว่าครูบาบุญชุ่มนะนะ
ก็พี่เคยเล่นมาแล้วน่ะ
แกไปตั้งแต่ตอนนั้นแกได้ออกจากถ้ำแล้วไง
มันเล่นง่ายนะ
เล่นง่ายแต่มันต้องใช้สมาธิไง
แกบอกว่าปีนี้ได้เข้าถ้ำได้นั่งภาวนา
มันแข็งไง
ใช่แข็งนี่ให้รูบิกเลย
ได้เห็นสัตว์ที่ไม่เคยเห็น
แล้ว
เทวดาแบบที่ไม่เคยเห็นก็ได้
ถ้าจะซื้อในเว็บอ่ะ
แล้วบอกมีใคร
เห็น
เว็บเพียเลย
เอาอย่างเข้าไปฮื้อ หรือว่ามี
เว็บ
เพราะว่า
อยู่
เว็บ
มีอยู่มีคนดูแลท่านอยู่สององค์สอง
เว็บคิวคิวอ่ะ
อืม
คนเพื่อนจะเอาผลไม้ไปให้ ท่านได้ฉัน
บุญเปิ้นนักเนาะ บุญนัก
เปิ้นเปิ้นฉันแค่ผลไม้แม่
ทำสิทำ เอ่อแต่
ผลไม้กับข้าวเปล่า
กูจะกูน่าจะซื้อในเว็บเนาะ
เนื้อสัตว์ทุกชนิดไม่กิน
ไอ้ที่มันราคาร้อยหนึ่งที่ไหนวะ
เขาเรียกคาถาที่เปิ้นเนาะ
ทุกคน
คาถาอดข้าวอดน้ำเนาะ
ใครจำแพ้แล้วมั้งยกมือ
แต่คือแกบอกว่าอิ่ม
ไม่ จะได้
ไอ้บอยยอมเหรอ
อิ่มบุญ
อืม
ไอ้บอยอย่าเพิ่งยอมเลย
แต่ว่าแกออกมาคราวนี้นี่โห
ยอมยังไม่ยอมก็ได้ปะ
เออสู้อย่างนั้นเดี๋ยววะ
ผิดไปจะเอาที่แล้วเยอะม เลยนะ
โกนผมคนเดียวผมยาวเนาะ
โอ้คนมาโกนหัว
จ้ะ
โอ้ยเปลี่ยนไม่จะได้แถวหนึ่ง
พระเจ้ากี่องค์กี่องค์แกจะเขียนหนังสือออกมา
แล้วก็เก็บ
อีกสี่จุดแล้ว
ผมเปิ้นไปเนาะ
เปิ้นใส่ผ้าสีขาว
ดูดวงปะ
ไปโกนผมอยู่ที่ติดกับที่น้ำอะไรไม่รู้นะมัน
ดูดวง เอาเลย
รอพี่เขาก่อน
เป็นแผ่นมงคลทางมา
ทางบ้านเปิ้นพุ่นน่ะ
กูว่าแกะออกแล้วต่อใหม่ก็ได้
ไปหาเปิ้นส่งน้ำก็
มาจำมันนี่ดิมันจะเรียงผิดอะดิ
อาบอยู่
ไม่รู้
มันเรียงผิดแล้วมันแก้มันไม่เหมือนเดิมนะไบร์ท
มีคนดูแลอยู่
สีเขียวก็จะเสร็จ
ถึงแม้ว่าเปิ้นอยู่ในถ้ำนะแต่
เดี๋ยว
สีแดง
แก
พอดี
กูก็จะ
ติด
จะได้
เสร็จแล้วเนี่ยกูทำสีแดงก่อนนะ
วาจา ในคุณแฮงสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนบายบายยายก่อน
นึกว่าถุงไหนซื้อบ้านซื้อบ้าน
อยากไปเซเว่น
อ่าใส่เนี่ยอ่ะ
เนอะ
ชิ้นยากอยู่
เออเซเว่นเซเว่น
ไปไปเซเว่นกันไป
การ์ตูนเหรอ
ฉลาด
เมื่อกี้เลี้ยวมาทางนี้คิดว่าจะไปเข้าเซเว่น
ดูดวงปะ
แกก็เลยงอแง
ดูปะ
จะไปเซเว่นนี่จ๋าลูก
เนี่ยแม่มันยังมีอยู่บนหน้ารถน้องเนี่ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงได้ละแถวนึง
ได้ได้ได้
สูงนะนะ
ได้ได้เลย
เนี่ยได้แถวนึง
อืมได้ดี
อันนี้เจ้าของเปิ้ลบอกเคยได้นะเนี่ย มันเป็นรถที่สาม
เลขสามอันเองอ่ะ
ไหนสีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้าอืมทำต่อไป
ทำต่อไป
โอเค
นี่ไงนี่ไงนี่จะละเออ
ได้เหรอ มึงได้ยัง
เหลืออีกสี่แถว
มึงทำสีแดงกับกูเหรอ
กลัวไม่ออกว่ะ หมายถึงกูแก้ไม่ออกเลยด้วยซ้ำ
ไฟฟ้ามีอยู่ตรงนี้
เฮ้ยทุกคน
ไฟฟ้ามีตัวเอง
ใครมีแบบ แอปใครมีแบบรูบิกดีๆมั่งขอหน่อยนะเออผมไม่ผมพูดนั่นเลยนะ
ขอจริงๆเลยก็ได้นะ
เออขอขอขอให้คนติดตามก่อนนะติดตามก่อน
อยากถามอ่ะ
ตีคลิปไปก็แปดนาทีนะทุกคนดูดิยังแก้ไม่เสร็จเลย
คือ คือมันเล่นยากมาก
แต่เกือบจะเสร็จแล้วเนี่ย สีหน้าแดงเกือบเสร็จละ
คือ เนี่ยมันมันเหลืออีกหนึ่งสองสามสี่นะครับ
โชว์ โชว์ให้เขาดู
เนี่ยมันเหลืออีกเนี่ยเอาไหน
ยากเลย
ผมว่ามันยากมากเลยนะ
นี่มันเรามาดูบรรยากาศกันนะนี่คือบรรยากาศนะทุกคนนะคือแบบเพื่อนๆผมนะครับที่กำลังแก้รูบิกนะอย่างจริงจังนะทุกคนแบบจริงมากจริงจังนะ นี่นะเขาจริงจังกันมากเลยนะ
แต่มันเล่นยาก
น้ำมันจริงมันแยกมันแยกร่างจริงเอ้ยมันแยกยากจริง
ใครที่มี
แยกล่าง
ใครที่มีเว็บดีๆมาให้พวกเราซื้อก็
มันแยกล่างด้วย
ตอบมาได้นะครับ
เบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะ
ศูนย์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 สี่ครับ
ไม่จะไล่เพื่อน
เออทิ้งเบอร์โทรให้นะ
เก้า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 
เพื่อนเพื่อนผมมันพูดไม่ใช่เพื่อนผมมันพูดผิดนะไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะ มันเป็นแบบเด็กนะ
เด็กบ้านเปียกเนี่ย
ใช่เฮ้ยเดี๋ยวสามจุดจะเสร็จแล้วสามจุด
อ๋อเหลือกี่จุด
สาม
เลขสี่จุด
หน้านี้จะเสร็จแล้ว
เหลือสี่จุดว่ะ
เหรอ
เออ
เหลือเหลือสามอ่ะ
น่าจะต้องแก้แถวนึงว่ะ
ประมาณ
มันจะแก้อีกสามอันอ่ะ
เนี่ยมันเป็น A เหลืออีกสี่ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก
น่ะแล้วสามอ่ะ
ห้าอันว่ะ
ตามต่อไป
สามจุด
อย่า
มัน
สาม
ท้อ
หนืดมากเลยนะพูดตรงๆคือถ้ามันเรียงไม่ตรงกันมันหมุนไม่ได้เลยอะ
คือมันเล่นยากมาก
ใช่มันเล่นยาก
เยอะมันเละ
สามจุดแล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จวะ
เล่นโคตรยาก
คือตอนนี้ เราทนไม่ไหวแล้ว
แต่พี่หนูเล่นเป็นนะ
เล่นอะไรเป็น
พี่ เล่นนี้เป็น
ใช่พี่เล่นเป็น
พี่ก็เล่นเป็นนะเนาะ
กูเล่นรูบิกมาตั้งแต่สองพันยี่สิบ แต่ก็เล่นไม่ได้บ่อยมาก อุ้ยเชียรูบิกเก็ต
มึงเกิดก่อนกูหนึ่งวันแล้วกูก็เกิด
พอจะดู
เปิ้นทอดเฟรนช์ฟรายแล้วตัวไปอยู่ไหนมา
ผมไม่รู้ บอสจะดูดวงไหมเหรอ
เออจะดูดวง
ดูด้วย
ใครจะดูดวง
ผมกับเปรม
ของขวัญได้เหรอ
แล้วขวัญเหรอ
เออ
ขวัญดูไหม
ดู จะดู
ถ้าดูก็โอเคถ้าไม่ดูก็นั่นแหละ ไม่ดูก็ได้ไม่ดูไม่ได้บังคับ
เคน เปรมจะจบคลิปเลยนะ
จบเลยเหรอโอ้ยครับ กลับแล้ว แป๊บนึง ดูดวงก่อนโอเคผมปิดคลิปละบาย